ติดในโอ๊คแลนด์ค่ะ ขึ้นไฮเวย์แป๊บเดียวก็ติดเลยอะ
ติดเลยค่ะ
ข้างล่างในเมืองก็โอเค มาเขียนชื่อไว้ด้วยนะ ใช้หินเรียงเรียงมีความพยายามสูงมาก ตรงนี้ก็มีคนมาสลัก
5 9
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสวนสัตว์ ที่บ้านโอ๊คแลนด์ก็เป็นเตี้ยๆแบบนี้ เจ๋งดี ทำเป็นไดอารี่แต่จริงๆเป็นสมุดสตาฟไว้เลยว่าแบบเด็กมา วันนี้ฉันมาทอดทัศนศึกษาและฉันเจอยีราฟด้วยอย่างนี้ ขึ้นแรงเหรอคะ
แรงมากเลยครับ
มาลีนี่ เรือแม่งยาวมากจริงๆ ยาวสุดลูกหูลูกตาค่ะ
จับได้ไหม
เข้าบ้านเมารี เขาบอกว่าก่อนเข้าจะต้อง ถอดรองเท้าเพื่อเป็นการ pay respect หูยแต่นี่คงเป็นบ้านคนใหญ่คนโตถ้าจะบ้านอะ มันใหญ่ไปอะ
We'd be in school thinking I'm too cool.
นี่คือหน้า museum นะคะ จะเห็นสกายทาวเวอร์ แล้วก็เมืองนี้ก็คือมองลงไปจริงๆก็เห็นทะเลเหมือนกันนะ Queen Street ของโอ๊คแลนด์
ปิด
เหมือนเป็นแบบย่าน downtown เขาคล้ายๆซานฟรานซิสโกนะเราว่า มี Bangkok Restaurant อยู่ตรงนี้ด้วย
อากาศเป็นไงร้อน
ร้อนมากค่ะ
แล้วเราจะไปไหนกันครับ
ไม่รู้เลยค่ะ
Do the clouds go, baby? I don't know. Maybe
ตามหา Sky Tower
be back tomorrow, we will know.
แล้วก็
How many times do I
เมื่อกี้ไป กินหอยแมลงภู่มาอร่อยไหมคะ
tell you?
อร่อยครับ
Early in the morning, you're beautiful.
1 กิโล พรุ่งนี้ขี้แตก ในที่สุดเราก็เจอแล้ว
สกายทาวเวอร์
In the morning, you're beautiful.
ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
Over the clouds, this life belongs to me. Soaking in warmth down to my dangling feet. Fairy.